พี่อ๋อ
ใกล้แล้วใกล้แล้วใกล้แล้ว
มึงระวังโทรศัพท์
มึง
4,000 กว่าสุดท้ายอีก
นะ
1,000 กว่าบาทว้ายว้าย
บ้านรับตารับตาเลยรับ
3 2 1เอามาสิ เขาแกล้งเราปะ เอาแตกแล้ว
โอ้ยพี่
เป้าหมายของเรา20 ล้าน
ขอบคุณนะคะ ขอบคุณนะคะ ขอบคุณนะคะขอบคุณทุกออเดอร์เลยนะคะแล้วก็ขอบคุณทุกแบรนด์เลยนะคะ
เล่นดูจัง
เห็นไหมล่ะเราของดีมาให้เขาอะ ตั้งแต่ขายมานี่เอ้าอีนี่
พี่ฝนน่ะ
ตั้งแต่ขายมาวันนี้เยอะสุดไหม โอ้โห
มึงนี่คือเยอะที่สุดตั้งแต่กูทำออนไลน์เลยอ่ะ
จริงเหรอ
สามารถเยอะได้กว่านี้อีกถ้าเราไหว
มา ไหวค่ะ
พี่ไหว
มา
มึงไหวไหมบูมกู 13ชั่วโมงกูไม่ขี้ไม่เยี่ยว
กูไหวอ่ะกูจะอยู่กับมึง
อันนี้
เลยเนี่ย
เออกูจะอยู่กับมึง
ขอ นี่อีกรอบเดียวแล้วก็จบอันนี้ต่อ
มา มึงลงตอนไหนกูกลับตอนนั้น
ต่อเหรอโอเคแป๊บนึง ขอรับสายลูกค้าแป๊บ
เอามา
พี่หาลานอสมาหน่อยดิ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
ลานอส
จ๋า
มาดูหน่อย
ไอที่เป็น
อุ้ยคุณเจนนี่ยินดีด้วยนะคะ20
อ๋อนี่ไง
ล้านแล้ว
อุ้ยขอบคุณค่ะจากแบรนด์ไหนคะเนี่ย
ขอบคุณค่ะ
มาจากโฮมนี้ จากช่องสามีแห่งชาติค่ะ
อ่า
ครีมโฮมนี้เป็นครีมเด็กนะคะลดรอยรอยดำรอยแดงจากยุงกัดค่ะ
ตัวเองทักมาหาพี่แล้วใช่ไหม
ทักเรียบร้อยเรียบร้อยค่ะ
ค่ะโอเคน้องบีหาให้หน่อย
ค่ะฝากด้วยนะคะ
ตัวเองซ้ำพี่มาตอนนี้ให้หน่อยนะคะตอนนี้เริ่มเหลือไม่กี่แบรนด์แล้วค่ะซ้ำมาให้หน่อย
ได้จ้ะ ได้จ้าสวัสดี
จ้าสวัสดีจ้าจ้า
มา
มึงพี่
ไม่กี่เท่ากับ
มึง
พาวมึงก่อนที่เราจะตกใจอย่างใดอย่างอื่นนะ
พี่ แต่พี่พาวยอดตกใจพี่พาวล้านกว่าแล้ว
พี่พาวล้านกว่า
โสมล้านกว่าแล้วค่ะ
พี่พาวเราขายโสมให้พี่ได้ล้าน้กว่า
ลานกว่า มึงขายโสมแดงได้ล้านกว่าจริง
มึงเราไม่มีโกหกนะเรื่องยอดอ่ะมันโกหกไม่ได้มันเป็นเรื่องของสรรพากรล้านกว่า
พี่พาวค่ะสะใจมาก
โอเคบีเอาของพี่พาวลงได้เลยพี่พาวขอบคุณ
มา
แต่เรา
ขอบคุณ
ค่ะ
ต้องบอกว่าทุกแบรนด์เราไม่ได้การันตียอดเท่ากันนะ
พี่พาวค่ะ อ่ะอันนี้พี่เก็บ
ไม่ได้
ทุกคนใช่
ไม่ได้
ไม่ใช่ว่าเห็นว่าแบรนด์นี้ขายได้ล้านกว่าแล้วจะมาจ้างเราเพื่อจะเอาล้านกว่าบาทมันไม่
ไม่แต่คือของเขา
ไม่ได้มันแล้วแต่แบรนด์แล้วแต่โปรแล้วแต่ว่าแบรนด์เขาปู
ได้
มา
ทางมายังไง
คือแบรนด์เขาทำการตลาดมานานแล้วมีชื่อเสียงอยู่แล้วมันก็เลยขายง่ายขายคล่อง
เฟอร์บีน่าคือ
ได้ถุงชมพูสองถุงสองถุง
หนูขอร้องล่ะ หนูขอร้องล่ะ
ชมพูสองถุง
เพิ่มหรือยัง
แล้วอันนี้จ่าย 2,000
โอเคเดี๋ยว
และถ้าถึง
ถ้า mass พี่ไปทีเดียวเลยถ้าไม่ mass ทุน
ได้แต่ถ้าถึงเขาจะพรุ่งนี้เขาจะไอ้นี่เลย
โอเคเข้าใจ โอเค ถ้า mass พี่ไปทีเดียวถ้าไม่
ให้สีส้มเครื่องหนึ่ง
mass พี่แบ่งสองรอบนะ
ได้
เราคุยกันก่อน ไหนอะตะกร้าไหนอะ
แป๊บนึงขอหาลูกค้าก่อนลูก
ชื่อแบรนด์อะไรอะ
ครีมรักแร้ครีมรักแร้อันนี้
บีเพิ่มให้พี่หน่อยนะคะ
ได้ค่ะ
ครีมรักแร้มึงนี่เป็นครั้งแรกที่หลอยขายครีมรักแร้ในไลฟ์นี้
มา โซ่
โอ้ยหาฉันลูกค้าไม่เจอ
กูดมดิกูดมดิอู้ อีบูม
โอ้ยมึง
อีบูมอะไรอ่ะมึงแพ็กเกจหรูมาก
มา หรูว่ะ
คอนเกรส
ปกติ 390 บาท
กูอยาก วันนี้จะดูราคาเนี่ย
อย่าเพิ่งพูดราคาขาย ให้มันขึ้นมาเซอร์ไพรส์
ขอชื่อแบรนด์หน่อยค่ะ
ขอชื่อแบรนด์หน่อย
คอนเกรสกู๊ดสกิน
โอเค
Colgate Good Skin
UN
มึงคนดูกลับมาที่ 90,000
มาค่ะ
เราต้องโชว์ยอด
โอ้
มาโชว์สิ
เราต้องโชว์ยอดเนี้ย
อวดก่อนว่าเรา20 ล้าน
มึงก็เต็มสักทีโอ้แบต 1% ตั้งแต่ชาร์จกูงงมึงไม่กดอันนั้นเหรอฮะ
นี่
iPad มึงแต่กูชาร์จตั้งแต่มากูมาตั้งแต่ทุ่มหนึ่ง
เอามึงถือไปมึงถือโชว์
ขึ้นไหมขึ้นไหม
โอ้
ไป
ยกูเหนื่อย
ให้เขาเห็นว่าเราแม่งมา 20 ล้าน
เพิ่มแล้วค่ะ มาแล้วค่ะ
มาแล้วค่ะ
มาค่ะ
ปกติเท่าไหร่นะกอนตี้ ตอนนี้เหลือ
390 ไม่รู้ เห็นเท่าไหร่ล่ะทุกคน
299
299
สวัสดีค่ะ
ขอบคุณค่ะ
ถ้าเกิดตะกร้าเต็มครบ 2,000 ออเดอร์
ต่อเหรอ
ดูสิเขาจะให้อะไรลูกค้าล่ะ
แล้วเขาเอามา
ไม่เดี๋ยวเขาจะใส่แล้วส่งพรุ่งนี้เลยคือคนที่ซื้อวันนะ confirm วันนะพรุ่งนี้เขาใส่ส่งให้เลย
17 Pro Max
ใช่ และสีส้ม
ก็คือหนึ่งใน 2,000 ออเดอร์อ่ะ
ใช่
โอเคแต่เราพูดมากไม่ได้
อืม ใช่
ไม่ได้มึง
เข้าใจ
ใครก็ได้ที่ซื้ออันนี้
ก็แล้วแต่
หนึ่งเครื่อง
เออ
ใช่หนึ่งเครื่อง
เฮียมึงกดบีกดให้พี่สัก
กดกดหน่อยมา
หนึ่งใน 2,000 จะได้หนึ่งเครื่อง
วันนี้ไม่ได้แบบว่า
เรยาบีเตรียมเรยาให้หน่อยลูกค้า
เรยาอันนี้เดี๋ยวทักมาที่ทักมาที่
คนเม้นแบบ เรยาลูกค้ารวมเม้น 25,000 มึง
มาเรยาคืออันไหนจ๊ะ
เรยาตัวไหนวะ
อ่ะเอาครีมรักแร้ก่อนตัวนี้นะคะคอนเกร
มา
แป๊บนึงนะ
ส Good Skin
อืม
วิตามิน whitening cream ใครรักแร้ดำรักแร้เหม็นมาเลยค่ะเขาลดให้ มึงดมกลิ่นก่อน
หอมมาก
มึงหอม
หอมละมุนมาก
หอมระมุนมาก
หอมละมุนมากบูมโชว์กล่องอยู่ไหนอะ
เอาจริงๆทุกสินค้า
นี่
ที่วันนั้นเรารับอะเรา test หลังกล้องก่อนนะถ้าไม่ดีจริงอะเราก็ไม่เอาขึ้นมานะ
อ่ะ
เรา test ตอนไหนนะ
เบน
เมื่อกี้ก่อนจะส่งไหมพี่เจ๊ปะ
ใช่
ใช่ใช่
อันนี้คือผ่านมาแล้วถึงเอาขึ้นหน้าจอให้ทุกคนเห็น
โอ้ตัวอะไรนะเขาให้ตัวอะไรนะเจ้าของแบรนด์อะไรแล้วอ่ะนี่คือเจ้าของแบรนด์อะไรเนี่ยอยากรู้มากเลยเนี่ยให้ตลอดอ่ะเป็นยังไงสรรพคุณกอนตี้
ชื่ออะไร ก็เรื่องรักแร้
กลิ่นตัวความสว่างกระจ่างใสของรักแร้แพ็กเกจน้ำตาลครีมแบบนี้ลดให้นะคะจาก
ใช่ นั่นแหละ 390 บาท
เหลือ
290 บาท
เรยามันคืออะไรอ่ะ
มึง แล้วทุกคนทำตะกร้าเฉพาะเจนนี่ด้วยนะ
เห็นแบบไม่ได้หรอกลัวเขาไม่รู้ว่ามันคืออะไรอ่ะ
เฮ้ย
iPhone เหรอ
สินค้ามา
16 Pro Max
ไม่ใช่16 17จ้าใหม่เลยสีส้มเลย
โอ้ยให้17 Pro Max เลย
ใช่1 ใน 2,000 คนจะได้อันนี้นะทุกคนเห็นปะ
มึงครีมทารักแร้กูเพิ่งเห็น
ลูกค้าเขาจะให้นะคะ
ดอกไปแล้ว
จะมี
มึง
ตอนนี้ไม่ต้อง
1คนที่ได้
จะแสนไม่ต้องขายแล้วมึงดูค่ะ
ขายอะไรแล้ว
เอาแล้วทำไมอ่ะ
เหลืออีก500กระปุกสุดท้ายค่ะ
ว้าย
มึงดูยอดสิ
1,500หรอ
ใกล้แล้วใกล้แล้วเหลืออีก500กระปุก
ใกล้แล้วค่ะ
โอ้ย
สุดท้าย ปังมาก
แมสมากอันนี้แมสมากมึง
จิ้มตะกร้าเลยทุกคน
โอ้โห โอ้โหทุกคนจะแสดงว่าเขารู้จักแบรนด์กันอยู่แล้ว
กูยังไม่ใช้ยังไม่แกะยังไม่แควกออกมาทีอะ
อันไหนขอดูเนื้อสัมผัสหน่อยค่ะ
เปิดไม่ได้
โอ้ยังไม่สัมผัสเนื้อเลยทุกคนเหลือ400กระปุกสุดท้าย
สงสัยจะอยากได้สีส้ม
แต่ของเขาดีจริงๆอะมือ
มุ้ยแต่เนื้อเข้มข้นนะ
สินค้าเขาดีอยู่แล้วแต่เขาอยากสัมมนาคุณให้กับลูกค้าด้วย
นี่ มึงดูนะทำอย่างเงี้ยก็ไม่หลุด นี่ค่ะครีมรักแร้ต้องเข้มข้นแบบนี้
ต้องแน่นต้องหนึบแบบนี้เลย
ครีมรักแร้ต้องเข้มข้นแบบนี้ต้อง
ขอ Wi-Fi หน่อยได้ไหม
สะดุ้งอะไรอ่ะตกใจอะไรอ่ะ
ยอดขายตกใจยอดขาย
ยังไง
พุ่งมากก่อนตี้
ฮะ
ว้าย
ลูกค้า
ถ้าเกินยินดีจ้างต่อนะจ๊ะเขาบอก
อุ้ยเลิศ
แต่ว่ายกไปพรุ่งนี้วันนี้
มาค่ะ
ดิฉันขอเคลียร์ลูกค้าเก่าก่อนนะคะทุกคนเจ้าของแบรนด์ที่ดูอยู่นะคะอย่าเพิ่งต่อในวันนี้
คือต้องบอกก่อนนะ
มึงดูเนื้อเนี่ยกูทำอย่างเงี้ยไม่หลุดนี่คือ
นะคะ
อีบ้า
เนื้อที่เข้มข้นมาก
จริงว่ะมึงทุกคนเข้มข้นมาก
นี่คือไม่หลอกขายผู้บริโภคนะนี่คือใส่เต็มใส่แบบครีมรักแร้มันต้องติดรักแร้เรายาวนานแบบนี้เพราะไม่งั้นกลิ่นตัวเราจะกลับมา
มึงเลิศว่ะกูใช้
ชอบ
ชอบแล้วมันแบบไม่เหนียวเหนอะหนะชอบตรงทาไปปุ๊บแล้วไม่เหนียวเหนอะหนะจริงๆมึงดูสิ
ชอบ ชอบ
มึงเลิศอ่ะ
ชอบมากลูกค้ากดเลยขอรับสายลูกค้าอีกคนหนึ่งแป๊บพี่สี่จ๋า
มึงบ้านบ้านละจ้ะ
เจมส์จ้าอย่าลืมของพี่นะของพี่มีสี่ตัว
จ๋า สี่ตัวพี่สี่ทัก SMS หาน้องตอนนี้หน่อยได้ไหมคะ
เอ้ยพี่ทักพี่การแล้วพี่ส่งสลิปแล้วก็น้องเจ้าของแบรนด์เลยาที่ส่งสติกเกอร์ให้หนูเยอะๆอะของเขา
เอาจ้ะจบค่ะมึงปิดจบค่ะ
อ๋อนั่นคือเจ้าของแบรนด์เลยาเหรอ
เป็นพรีไบโอติก ใช่เป็นโปรไบโอติกพี่ฝากดูให้หน่อยพี่ส่งข้อมูล
หาอยู่จ้ะ ได้
อ่ะพี่ให้หนูขึ้นตัวไหนก่อน
มึง
ตัวไหนก็ได้ที่พี่การ
1,200แล้วค่ะอีกอนตี้
ของพี่กี่ตัวนะสี่ตัวเหรอ
1,200 บ้านแล้วค่ะ
ว้าย
โอเคค่ะ
ค่ะขอบคุณค่ะ
ค่ะสวัสดีค่ะ
มาจ้ะแม่จ๋า
พี่ไป 2,000เลยนะ
1,200 บ้าน
2,000เลยแล้วพรุ่งนี้จ้างต่อ
โอเคจบเราไป2,000กระปุกเลย
จริงๆเขาอยากเอา4,000เลยกลัวว่าเดี๋ยวจะไม่ถึง
เดี๋ยวดูท้ายไลฟ์ถ้ายังไหวเดี๋ยวไปให้
ยังจะไหวอีกเหรอ
ถ้าท้ายไลฟ์แต่ตอนนี้ยังไม่ได้ตอนนี้เราแซงคิวแบรนด์อื่นไม่ได้แล้ว
โอเค ได้เราจะไม่แซงคิวเราจะตามคิวเพราะ
เราไม่แซงคิวแล้ว ลูกค้า 1,500กระปุกเหลือ500 กระปุกสุดท้าย
โห เหลือ500 กระปุกสุดท้ายแม่จ๋าครีมรักแร้นะคะใครที่ไม่อยากมีกลิ่นตัวตัวนี้ช่วยได้ดีมากๆแม่บูมบอ่กเลยแม่กดตะกร้ากูคุณน้า
ใช หนู
เจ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 พี่ๆค่ะกดตะกร้าได้เลยค่ะพี่ๆค่ะกดตะกร้าได้เลยค่ะจิ้มตะกร้าได้เลยจ้ะจิ้มตะกร้าได้เลยนะจิ้มตะกร้าได้เลยมึงไปแล้วเนาะขายครีมรักแร้ไงจะ400,000แล้ว
จิ้มตะกร้าได้เลยค่ะ
บูมเหลือ180กระปุกสุดท้าย
เหลือ 180กระปุกสุดท้ายค่ะ
ก็วันนี้ยังไม่ได้ขายครีมรักแร้เลยไม่ใช่หรอ
เนี่ยตัวแรกของวัน
ตัวแรกของวันนี้เลย
ตัวแรกของวันนี้ค่ะตัวแรกของวันนี้ค่ะแล้วก็จะมีของพี่ดู
แม่น้องลาลินบอกว่าทั้งวันแล้วค่ะของเขาคืออะไรวะ
แม่เอาอะไรไอ้นั่นไงคะ สูตร
อ๋องั้นเดี๋ยววันนี้เดี๋ยวขึ้นเลย
อ่ะมาเลยค่ะ
สูตรชา
มาได้เลยค่ะแม่มา แม่จ๋าตัวนี้นะคะบูมบอกเลยว่าโอ้โหมึงไม่ต้องพูดอะไรแล้วอ่ะ
มึง
จะ2,000 บ้านแล้วอ่ะ
หมดแล้วหมดเลยครบ2,000เราลงเลยนะคะมึงรักแร้เข้มข้นมากทำไมพี่เขาทำเข้มข้นอย่างนี้วะ
กลิ่นหอมมาก
สุดๆทุกคนกลิ่นหอมแล้วทุกคนฟังนะดูนะคนดูนะ
พี่แอนมาอีกแล้วพี่แอนไอออร่าสวัสดีค่ะ
กูเคยเจอเขา
สวยปะกูเจอพร้อมมึง
จริงสวยจริงเขาดูแบบ
วันนั้นแกใส่ชุดสีอะไร1 2 3สีแดงน่ะข้างบนแดง
ข้างล่างเขียว
ใช่
แมทกันนะ
มึงเจอพร้อมกูพี่แอนเขาสวยมากนะคะ
แม่จ๋าครีมคารักแร้ตอนนี้ไปที่อีกกี่บ้าน
ขอ50กระปุกสุดท้าย
แม่จ๋า50
กระปุกสุดท้าย
50กระปุกสุดท้ายแม่จ๋า50กระปุกสุดท้ายนะจ๊ะเพราะฉะนั้นแม่รีบกดตะกร้าตอนนี้ได้เลยแม่รีบกดตะกร้าตอนนี้ได้เลยคืออันนี้คือดีมากมึงเข้าใจไหมว่ากูทาไปมึงไม่เหนียวปกติอะแบบถ้าแบบอันนี้มันก็จะไม่
กดอะไรกูอะ
อีนี่ มันไม่เหนียวแม่มันไม่เหนียว
มันไม่เหนียวมันเลิศมันหอมเธอมันเป็นกลิ่นแบบ ถ้าเปรียบเป็นน้ำหอมก็ counter brand อยู่นะ
ถูกต้องค่ะ
ถ้าเปรียบกับน้ำหอมก็คือ counter brand อยู่นะ ถ้าน้ำหอมคือ counter brand ใครอะ เจ้าของแบรนด์ที่ให้เราเยอะๆเนี่ยคือเจ้าของแบรนด์เลยา
อ๋อ
ไม่สรุปที่เขาให้ของต่างๆเนี่ยเขาไม่ได้อยากให้นะเขาตามงาน
อ๋อคือการกระตุ้นแบบใหม่
เดี๋ยวหนู มึงแต่ตอนนี้จะมึง
ขอ20กระปุกสุดท้าย
แม่20กระปุกสุดท้าย
20กระปุกสุดท้ายกดแล้วทุกคน
ให้กับคอนเกรสกูสกินหน่อย
ใครทันใครได้นะคะใครทันใครได้
มึงให้เปิดเนื้อให้เขาดูอีกรอบนึง
คือมึงต้องบอกก่อนว่าเนื้อเนี่ยคือแบบว่าโอ้โหแบบว่า แล้วก็ไม่คือชอบตรงที่ว่ามึงเขาจะไม่
เขย่าจนบูมหัวหลุดแม่งครีมก็ไม่หลุดหัวหลุดมึงก็เขย่าแบบเนี้ยครีมก็ไม่หลุดออกมา
จริงๆ
เนื้อเข้มข้นมาก
เนื้อเข้มข้นแบบบอกเลยว่า ยิ่งกว่า
แล้วก็ไม่เหนียวชอบตรงทาไปแล้วไม่เหนียวชอบมากคือทาไป
แล้วครีมรักแร้ต้องติดดีแบบนี้นะ
ถูกต้อง
แล้วก็อย่าลืมว่า1ใน 2,000 ออเดอร์วันนี้จะมีคนหนึ่งที่ได้ตื่น
สีส้มแบบใหม่แบบสับ
Pro Max 17 Pro Max 17 Pro Max
พอแล้วพอแล้วอย่าพูดเยอะ
โอเค
มึงไปแล้วโห
รู้กันแค่เรา
รู้กันแค่นี้ค่ะ
รู้กันแค่เราค่ะแม่รู้กันแค่เรา
รู้กันแค่เรา
มาแล้วจ้ะรู้กันแค่เรานะคะ
รู้กลิ่นหอมจริง
มือนี่คือเลิศนะ
พี่สี่ขอตะกร้าหน่อยสิคะ
มาอย่างพี่สิพี่เรีย
พี่สี่ขอตะกร้าหน่อยขอตะกร้าในแชท SMS หน่อยค่ะของเรยาขอตะกร้าหน่อยครับโอ้โหใกล้แล้ว
โอเค
เนี่ยใกล้แล้ว
มึงดูสิ
สายตา สั้นมองไม่เห็น
ใกล้แล้วใกล้แล้ว
ใกล้แล้วใกล้แล้วทุกคนจิ้มเลยจิ้มเลยจิ้มเลย
ใกล้แล้วใกล้แล้ว10กระปุกสุดท้ายบูมเอาให้ถึง
2,000 คนช่วยกันหน่อยเร็ว
แม่อันนี้
ไปคือได้ใช้ดี
คือบูมบอกว่าได้ไปได้ใช้เลยจริงๆดีไม่ดีนี่แบบ ว้าย
อะไร
เด้งเลยอ่ะ
อะไรหรอ
500,000 กว่า
ว้าย
จริงรักแร้500,000 กว่า มึง
ลูกค้าบอกว่าอย่าเอาลงค่ะขายต่อไปเรื่อยๆ
เดี๋ยวนะกูว่าแบรนด์อื่นน่าจะมาหน้าบ้านนะจังหวะนี้
มาจ้ะ
ทุกคนเจนนี่ครบ 2,000 แล้วนะแต่เจนนี่ขอพิเศษให้อีก20กระปุก
ขอแค่นั้น
อยากให้ลองใช้
เพราะทุกคนรีมูลิสุดนะ
CEO
CEO อะไร
กูว่านี่ก็น่าจะตามงาน
จะตามงานได้ครับแม่
สวัสดี
ค่ะ
พี่แป้งพี่หนิง
พี่หนิง
ตามงานเหมือนกัน
พี่หนิงสวัสดีค่ะ
สติ๊กเกอร์มาเป็นแลมโบอย่างเงี้ยเจ้าของแบรนด์ทั้งนั้นแหละ
เดี๋ยวหนูเรียงคิวให้
คือถ้าเป็นคนอื่นนะรีวิว
นะ
5 นาทีแล้วไปแล้วเพราะว่าสินค้าเยอะแต่เราอ่ะอยากให้ทุกแบรนด์อะ
จบแล้วค่ะ
ได้จริง
2,000 บ้าน
โอเค
อย่าลืมอันนี้นะ
2,000 บ้านนะ
พรุ่งนี้เดี๋ยวมีต่อ
ใครได้ไปเรามาบอกหน่อยนะคะ ใครได้ไปมารีวิวหน่อยนะ
ขอบคุณค่ะ
อ่ะตะกร้าต่อไปสำหรับคนที่อยากทำธุรกิจ
ตะกร้าต่อไป
เป็นของตัวเองแต่ไม่มีเงินทุนไม่ต้องไปซื้อแฟรนไชส์
กูชอบเวลาผู้จัดการจริงจังแบบนี้
ยังไง
และสุดท้ายแม่งบีบผิดตลอด
อีบีกูก็ตั้งใจฟังอ่ะมึงมาเอามึงพูดมา มึงพูดมาไม่ใช่หรอ
เล่มแดงเลยแม่เล่มแดงเอ้ยสันแดง
อ่ะเรามาตั้งใจฟังผู้จัดการสาวของเจนนี่กัน
อ่ะมา กูจะนั่งตั้งใจฟังมึงนะ
สำหรับคนที่อยากทำธุรกิจ
เออ
แต่ว่าไม่มีตังค์แบบไปลงทุนไปซื้อแฟรนไชส์แบบต้องไปซื้อสูตรไปซื้อนู่นนี่นั่น
เออ
วันนี้เอามาให้แล้วธุรกิจร้านชา
โอ้
เออ
ว้าวอุ๊ยอยากกินชาพอดี
เลิศว่ะ
สามารถเอาไปเปิดแล้วก็กินเองโดยที่ตัวเองไม่ต้องขาย
โอ้ยเราแบบอยากกินชามาก
เปิดเปิดร้านไว้กินเองไม่ได้เปิดไว้ขาย
แล้วยังไงบีเขาจะขายอะไร
แล้ววันนี้นะสูตรเป็นสูตร 58 หน้าเล่มสีทุกหน้าค่ะ สูตรผสมชาใต้
สูตรอันนี้เนี่ยขาย
ขายสูตร
สูตรผสมชาไทย สูตรผสมชาเขียว 50-60 เมนู
โอ้ก็คือใครที่อยากเปิดขายน้ำ
ถูกต้อง
มันเป็นสูตรน้ำบ้านปู่
ถูกต้อง
ครบจบในเล่มเดียว
ถูกต้อง
ในเล่มนี้มีมากกว่า 60 เมนู
ถูกต้อง
มีสูตรชงสูตรปั่นสูตรผสมใบชาบอกยี่ห้อใบชาทุกตัว
ถูกต้อง
แนะนำวัตถุดิบแบบถึงพริกถึงขิง
ถูกต้อง
แล้วก็บอกถึงอุปกรณ์เปิดร้าน
ถูกต้อง
การันตีชงเป็นใน1เดือน
ถูกต้อง
มีห้องเรียนให้เข้าฟรี มีวิดีโอการทำฟรี
ถูกต้อง
บ้านปู่คาเฟ่เปิดมาแล้ว 7 ปีให้สูตรมา
ถูกต้อง
3 ปี
ฟังนะ ตะกร้าอยู่ไหน
เอออีเบเมอกูจะจบแล้วตะกร้ากูยังหาไม่เจอ
พูดง่ายๆว่าเป็นสูตรชงชาแหละ
เออ
มีหลากหลายเมนูอยู่ในนี้หมดเลยบอกหมดเลยนะเนี่ยเหมือนถ้าสมมติเราจะชงชาเย็นใช่ปะน้ำชา
มาแล้วค่ะ
80 เมลลิเมตร ครีม 2 ช้อน
ฮะ
เอาพูด
มันเป็นสูตร